ปิดบอก
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนสบายดีสมองสุบอนเอฟซีทุกท่านนะจ้า บ่ในประเทศหรือต่างประเทศ นี่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าพี่น้องแม่ต้าเข้าครัว สีอ่อมหอยขมพี่น้อง ใส่ใบผักนางเลิศ แล้วก็สิต้มกบให้น้องมิตรแน่ ต้มกบบ่ใส่ปลาแดกใส่แต่ผสมมะขามกับเกลือ สุรสจักหน่อยกับหอมผักกะแยง อ่อมหอยขมหอยจูบหอมนะพี่น้อง ตำข้าวเบื่อไปก่อน ถ้าบางทาส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ย ถ้าสิถ่าย รีวิวให้เบิ่งตอนปรุงแล้วก็ตอน กินน้ำพี่น้อง อย่าลืมมา ฮักกันมาแต่เกี่ยวหญ้าให้งัวพี่น้องเอ้ย เกี่ยวหญ้าให้บักแม็กเกี่ยวหญ้าเกี่ยวลูกเขานะให้ให้หน้าบ่เขาเกี่ยวเขาเอาเขาเกี่ยว เลยเอาเกี่ยวไปเกี่ยวเอามาให้บักแม็ก มาแต่เกี่ยวหญ้าบักแม็กกันเลยเขาครัวเลย มันจะเพิ่นบ่ทันไปโรงเรียน
อ้าว
ปานบักบัวพี่น้อง บัวกับใครแน่แต่มันอยู่ใกล้ แต่ลงไปเก็บเอากินนี่ มันมีคนใช้ ใช้กับธุรกิจการงานไทยมัน ลงหมกบัวไปก่อนพี่น้องเอ้ย จังหน่อยก็เปื่อย เขาก็จะได้ลอกปลาแดกใส่ข้าวเบื่อลง
ไปเบิ่งไปชมพี่น้อง ออมหอยออมหอย
แม่น มันนะพี่น้องออมหอยใส่บักบวบอ่อน อย่าลืมอย่าลืมหมดจอมาเด้อหมดจอมาเด้อ
อ่าสิใส่ปลาร้าบ่บาด
แม่น ลอกปลาแดกใส่ก่อนเมื่อวานนี่ก็เอาไปฝากป้าแม่น้องเทนเพิ่น หมองหอยกับ บักบวบอ่อน เอาบักถั่วปี้แต่ว่าเขาบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่า ให้น้องเนตไปไปส่งวานเขา ยากหลานก็เลยบ่ได้ไป ช่วงนี้ยากเวียก กี่ว่าสิไปเองเลยบอกกับเพิ่น พาโศกแสบซะ อาจจะเอาโศกแสบไปนำก็คือโอ้ คือสิบ่ได้ถ่ายคลิปพุ่นละ ลงมือทำเองเลยพี่น้องเอ้ย
อ้าวเตรียมลงข้าวเบื่อแล้วพี่น้องบ้าน
แม่
เด้อพี่น้องเด้อ
เตรียมลงกับเบื่อแล้วเพราะว่าย่านพวกสหายเพิ่นบ่ทันกินไปโรงเรียน
มาจูบก้นจูบปากใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ
จูบทั้งก้นทั้งปากว่าจ้ะ แกงหอยใส่ อ่อมหอยใส่บักบวบพี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย อย่าลืมมากินนำกันเด้ออ้าต้นสุรสเขาคือเบิดแล้ว เบิดก็บ่ต้องใส่หลาย ประหยัด ข้ามใส่ลงไปแล้ววัน
อ้าว อ้าวเริ่มใส่สมุนไพรเลยพี่น้อง
ผัก หอมผักกระแยง ใส่ทั้งหอมผักกระแยงใส่ทั้งหอมผักนางเลิศพี่น้อง เดี๋ยวบวมห้าสุกแล้วบอ โอ้ สุกแล้วสุกแล้วเปื่อยแล้ว ชิมมาก่อน สุดยอด แซ่บแล้วแซ่บแล้วพี่น้อง อย่าลืมหมูจ้อมาเด้อผู้ใดถาเคยกินหอยขมหอยจูบบ้านเฮา บางคนเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็สิบ่เคยกินพี่น้อง แม่ต้าก็สิป้งได้สิต้มกบให้น้องมิตรอีกพี่น้อง กินข้าวกินข้าวแล้ว
สบายดีพี่น้องเดี๋ยวกัน
ออมหอยออมหอย
ปะเครื่องมันเละ
สบายดีปะลุง
ปะเครื่องมันเละ
กินข้าวเช้าก่อนไปโรงเรียน
โอ้โหต้นก็หัวใช่ไหม
อ่า
กินก่อนไปลุงเด้อ
น้องเม็ดกินต้มกบ
มาเด้อปัญญาปัญญาเด้อขอตาเราจะมาพันนำเด้อ
มาได้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อคุณตาแล้วก็บ่พันเอฟซีทุกท่านนะเนาะ
อาการดีขึ้นแล้วปะลุงเอ้ย
กินข้าวเช้ากัน
แต่ยังพันดีค่ะ
มาแม่นตอนนั้นมาทันดีค่ะ
อ้อมห้อยใส่บักบวบแต่เช้าเลย
กินข้าวได้เองแล้วปะลุงเอ้ย
ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
แต่ว่าคอยกิน
ไอ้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 เอาอีกยังไงล้านกันอ่ะ นั่งเนื้อเนื้อ
กินข้าวกับต้มกบ
เอาเอาเอาไปลูกหัวเอา มามาปอกเอาให้มามามาเนี่ยเอาให้
ต้มกบน้องเม็ด
เออเออเอาให้นี่นะ
บ่ได้กินแจ่ว
อำลูอำลูแฟนแฟนแฟน
มาเลยแม่แม่
อำลูอำลู
บ่ได้จ้ำแจ่วบ่ได้จ้ำปลาแดกเลย กินต้มกบ
เก็บเก็บ
ไปก่อน กินแต่ เกลือ น้ำปลากินได้ มันก็แนวกินก็จักสิหาหยังสู่กินเนาะมีแต่ปลากับกบแหละ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นั่นแหละ
ทำ
เอาเอา
ยังมันจะเต็มแกะเต็มหนาใช่ปะ
อยากเลียขี้มูกแก้ม
น้อยขมเหลา
อ่อมหอยขม
มันยังบ่มันเลยเนี่ย น้ำเต็มเบิด
มาตาไปยังแต่ขึ้นก่อนนะ
ตกลงแดงจะไปเลีย
นั่นเลยนะ นั่นเลยนะ
จงไว้พอดีแบบมันที
มามามาเช็ดก่อนเช็ดก่อนเนี่ยเช็ดก่อน
วิ่นออก
แกะแกะแกะ
พระเจ้ามาขายขมเหลา
เธอเป็นนอกสิ
แกะ
บ่บ่บ่
แกะสรุปแกะสรุป
บ่ได้ซอยดอก เบิ่งเบิ่งเช็ดก่อนนะ เออเอาเอาไปไปไป
ไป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 ทางไหน
เออยังได้ปวดเป่า เอาเอาเอามันเบิดเลยบ่เบิดเลยเบิ่งสิใครให้หนึ่งสองจ้ำนะ
ไก่จะคันยังดอก
นี่
บ่แม่นคันมันก็ตาก
ไก่มันกระตากมันหวง ไก่แม่มันขึ้นไข่
เป่าไก่แม่ไก่
นุโซ่เขาไปเผานะนุโซ่
ดึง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 
เจ้ากินอะไรมา
กิน
ดึงดึง
น้องมีกินละบ่น้องกินอิ่มละบ่ โชคมาเด้อ
ไก่ไก่โยกจากไก่ข้างไก่ป่า
ไอ้ ไข่โชคแสบ ไข่กระตากไข่แตก
น้ำต้มมันแล้วปอดมัน
สบายดีพี่น้องอีกรอบ
ไปรอไปสิ
แต่คือว่าว่านี่คือมีไข่
ตกมัน
เล่นนะเรากินอะไรยัง
จริงจ้ะจริงจริงจริงจ้ะจริงจริง
เอาแล้วเนี่ยเอาส่วนแล้วเนี่ยแมว
ถึงเลย
จริงจริงจ้ะจริง
ถึงเลย
กินผสมกัน
จริง จ้ะจริงจริงจริงจ้ะ
โอ้
จริงจริงจ้ะจริงจริงจ้ะจริงจริงจริงจ้ะ จริงจริงจ้ะจริงจ้ะจริงจ้ะ
โชคโชคต้มมาไก่เจ้านี่โชค
จริงจ้ะ
ต้มไก่สดตัวแซ่บละ
เฮ้
มาโซ่
มามามา
ยังไม่ได้ไปโรงเรียนอ่ะกูเลย
อ่ะ มา
ก็วันจันทร์ อันเดียวไป
มันหนา
เออ
โลกไม่เก่งนะ
เจ๊งเลยบ่
เก่งจะได้อัดหนาเจ้าของปากแตก
เซ็งล่ะ
เนาะ
เนี่ย
ครับยังไม่ได้เท่านั้นยังไม่ได้เซ็งเลย
น้องเม็ดยังไม่ได้เจ๊งได้หมูเจ๊งปลาเลย
สู้ข้าจ้าปะตังก้าปะตังกี้สู้สู้ ห่านดิ
โชคแซ่บปวด
ทุยาดู
คือแม่ต้มเป็ด
ทุยา อังอา ทุยา ไว้ ทุยาทุยา
ปลาไป
ไว้ไว้
แม่จืด
จริง จริงจะจริงจริงจริงจะจริงจริง
เฮ้ยมันจะเป็นหยัง
นูโชคอยากเป็นตากล้อง อ้าวมาได้จังหวะจังสัน
หัว
โอ้ย ตากล้องเป็นยังไง
เรากินแหละ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ทั้งอ่องทั้งหัว
บ่กินดอกต้มกบจืดก็ได้
ทั้งเหาะ
ยามันจืด
เป็นใส่ปลาแดกเลย จ้างบ่
จริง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 
ใส่แต่เกลือกับน้ำปลา
ฮะ
ค้างบริษัท
นั่งนั่งนั่งเป็นตะกล้องกันนั่งดิดิ
ใส่
เดี๋ยวก็ใส่
ฮะ
ใส่ข้าวหมักคั้นใส่ผักกระเงี้ยหอมใส่ผักหอมนะ แต่ว่ามันบนนัวคือใส่ปลาแดกนะ
เอาเอา
เจียวเทียมมัน
ใส่ปลาแดกมันยังนัว อันนี้มันก็แซ่บแต่ว่ามันก็ เบาๆนะ
เบา น้อย น้อยๆคือมาเป็นตาสร้างแขก เอ๊ะ
โอ๊ย
ๆนี่ได้เชอะคงตื่นจ้ะ ไปเด้อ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 สบเด้อไปโชว์ก่อนเด้อ โชว์ก่อนโชว์ก่อน
ไปเลี้ยงไก่เนี่ยน่าโซ ไก่เจ้านี่มันกระตากยังพอโซ
จะนะครับกินเขาแล้ว บาเดียวเสร็จเลย
ป้าปลุกจับคอปลุกลงหมอ
หวงบางอย่างหวงประจูบ่ให้เอื้อลงบาด
อืม อ้ามาคอยสิค่ะ
อ้าว อ้าวเป็นตากล้องเป็นตากล้องนี่
สำหรับคลิปนี้แม่ตาขอลาไว้สำนี้พี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่นะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาดูให้ชมหลายๆเด้อพี่น้องช่องของแม่ต้าแล้วก็ช่องน้องมิตรช่องบาต้าน้ำพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า
สวัสดีปะลุง